ดูเขาเปิด นี่นี่ครับ ดูเขาเปิด ตัวไหนตัวไหน ใครจะมาแข่งก่อนครับ เฮ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Godji Family
ช่วง
ช่วงอะไรอะ
แข่งกระต่ายให้ลงเนินก่อนให้ได้
หาแข่งกระต่ายนะครับ ตอนนี้คือเราจะมาแข่งกระต่ายกันว่า กระต่ายบ้านเราเนี่ย ตัวไหนจะแบบมีความสามารถเร็วที่สุดที่ลงจากเนินดินสีแดงๆนี่ได้ก่อนกันนะครับ โอ้โหดูดูดูเขาเปิด นี่นี่ครับ ดูเขาเปิด ตัวไหนตัวไหน ใครจะมาแข่งก่อนครับ ถุงทองอ่าจับถุงทองนะครับ จับได้ไหม
จับให้หน่อย
<laughs> อ่าโอเคป๋าจับให้ อ้าวใครครับ ใครจะออกมาเอาตั้งตั้งก่อนครับ ตั้งตั้งนะฮะเอาก็ตัวมาจับเวลาให้หน่อยครับ หนึ่ง เอาจับไว้ก่อนครับจับไว้ก่อนครับเร็ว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 นาฬิกามามาใกล้ๆ เอายังพร้อมยังพร้อมยังก็จี้ให้สัญญาณ
สามสองหนึ่งเริ่ม
เริ่มครับเอาละครับจับเวลาแล้วจับเวลาแล้ว นี่นะฮะ นี่นะฮะเขาไปแล้วครับ ไปแล้วครับตังตัง ตังตังแปดวิแล้วครับตังตังสิบวิแล้วครับตังตังติดอยู่ที่ผักบุ้งฮะ ตังตัง ตังตังครับ ก็จีอย่าอย่าจับอย่าจับอย่าช่วยครับเราจะจับเวลาฮะ สิบเก้าวินาทีครับยี่สิบวิครับ
เร็ว
ตังตังสู้โซ่
ตังสู้ๆตังตัง
ยี่สิบหกวินาที
สู้
<coughs> ตังตังยังไม่ลงจากเนินหินครับ
ผักบุ้งสิ
ตังตังยังไม่ลงจากเนินหินครับ
เย้
สามสิบหกวินาที ยังไงยังไงยังไง ยังไง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปช่วยเขา เราจะลุ้นลุ้นกันครับลุ้นกันครับ สี่สิบหกวินาที สี่สิบหกวินาทีตอนนี้เขากำลังเจอที่ใหม่ครับห้าสิบสองวินาทีแล้วครับ เอายังไงครับยังไงครับยังไงครับตังๆห้าสิบเจ็ดวินาทีครับ เอาละครับ กำลังลงจากเนินหินฮะ เจอผักบุ้งครับนี่คืออุปสรรคชั้นยอดฮะ อ่านี่ขนาดให้กินอิ่มแล้วนะเขาก็ยังกินอีกครับหนึ่งนาที หนึ่งนาทีสิบสองลงยัง ลงยัง ลงแล้วครับหนึ่งนาทีกับสิบเจ็ดวินาทีนะฮะ หนึ่งนาทีกับยี่สิบเอ็ดอ่าออกมาแล้วครับหนึ่งนาทีกับยี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับกับ ตังตังนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนะครับก็คือรวยรวยของเรานั่นเองนะฮะนี่นะครับเราเซตนาฬิกาจับเวลาไว้ที่ศูนย์นะฮะ เดี๋ยวเราจะจับไปวางโจจับให้หน่อยครับ ไปวางตรงตรงจุดสตาร์ทนะฮะ นี่ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว และนี่คือน้อง รวยๆนะฮะพร้อมนะครับพร้อมนะครับ มาเลยครับน้องรวยๆจับเวลาแล้วครับ เริ่มจับเวลาแล้วครับสองวิสามวิครับสามวิน้องรวยๆของเรา ยังไงครับหกวินะครับ เอาอีกแล้วครับเจอกับดักครับกับผักบุ้งครับซึ่งจริงๆแล้วเราให้อาหารมาแล้วนะฮะสิบสามวินาทีสิบสี่วินาทีแล้วนะฮะ สิบเจ็ดนะฮะ เอาละฮะ
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ่าปล่อยเขาปล่อยเขาดูที่เขาจะลงจากเนินหิน ใช้เวลากี่นาทีนะฮะกี่วินาทีนะครับ ครับ เจ้ารวยๆนะฮะติดอยู่กับผักบุ้งฮะ ก๊อตจิจะทำให้ตกใจอีกหรือเปล่าเขาจะตกใจวิ่งหนีอีกหรือเปล่า สามสิบเก้าวินาทีแล้วนะฮะ ติดอยู่กับผักบุ้งนะ <laughs> ซึ่งไม่ควรกินนะครับซึ่งไม่ควรกินแต่ว่าอันนี้คือ เอาละครับไปครับไปแล้วครับไปแล้ว เขากินเองนะฮะอันนี้เป็นผักบุ้งที่ขึ้นตามธรรมชาตินะครับไม่ได้เด็ดมาให้กินนะฮะ เอาละฮะเอาละฮะ ห้าสิบเก้าวินาที ห้าสิบเก้าวินาทีแล้วฮะหนึ่งนาทีแล้วฮะ หนึ่งนาทีหกวินาทีฮะ หนึ่งนาทีหกวินาทีฮะ หนึ่งนาทีสิบสามวินาทีฮะ เอายังไงครับจะลงไหมครับเนินนะฮะ รวยๆฮะรวยๆรวยๆเอายังไงฮะรวยๆติดกับผักบุ้งฮะตอนนี้ยังไม่ออกจากเนินดินสีแดงฮะขึ้นไปครับรวยๆรวยๆหนึ่งนาที สามสิบแล้วครับกลับไปที่เดิมฮะ รวยๆจะเอาสักชั่วโมงหนึ่งไหมฮะ เอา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  ยังไงฮะยังไงฮะรวยๆ
เร็ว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 
เอาครับรวยๆของเรา รวยๆของเราฮะ รวยๆของเราฮะรวยๆของเราฮะ หนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดแล้วฮะใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ สองนาทีฮะแตะแตะแล้วครับ เออโหสองนาทีกับอีกห้าอีกหกวินาทีนะครับ สองนาทีกับหกวินาทีนะครับออกจากเส้นไปแล้วโอเครวยๆของเราก็ทำเวลาได้สองนาทีหกวินาทีนะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้าเฮงเฮงของเรากระต่ายสี่หูของเรานั่นเองครับ จะดูว่าหูเขาจะช่วยอะไรได้ไหม <laughs> เขาจะลงจากเนินเนินดินสีแดงนี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะ เมื่อกี้รวยๆใช้เวลาไปเกือบสองนาทีนะฮะเอาห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มครับโอเคครับเฮงเฮงลงมาแล้วเฮงเฮงโอ้โหไปอย่างรวดเร็วเฮงเฮงทำเวลาเฮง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 ลงไปแล้วโอ้โหเก้าวินาทีนะฮะ
เริ่ม
เก้าวินาทีนะครับเฮงเฮงสุดยอดโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันได้เลยนะครับเก้าวินาทีกับเฮงเฮง โอ้โหไม่น่าเชื่อ สง
สุดยอดกระ
สงสงสัยจะได้แชมป์ไหมจะได้แชมป์ไหมกระต่ายตัวต่อต่อไปของเรานะครับ ก็คือเจ้าถุงทองของเรานั่นเองนะครับดูที่ว่าเจ้าถุงทองถุงทองเนี่ย จะลงจากเนินดินนะครับ ใช้เวลากี่นาทีนะฮะกี่วินาทีนะฮะเมื่อกี้นะฮะเฮงเฮงใช้เวลาเก้าวินะฮะ ถุงถุงทองจะได้ไหมหนึ่งสองสามไปแล้ว เอาละครับกดเวลาเดินนะครับหนึ่งวิสองวิ สามวิสี่วิห้าวิ หกวิเจ็ดวิแล้วครับ แปดวิครับเก้าวิแล้วครับโอ้สิบวิแล้วครับ ตอนนี้ครับถุงทองก็ยังงงๆอยู่ครับ โอเคสิบห้าวิแล้วฮะ ถุงทอง ถุงทองครับกำลังหัน หันครับยี่สิบเอ็ดวินาทีฮะ ยี่สิบเอ็ดวินาทีนะฮะ เอาไงถุงทองเจอกับดักของเราอีกแล้วฮะ นั่นก็คือ นั่นก็คือผักบุ้งนั่นเองนะเขาก็วิ่งไปชิมผักบุ้งแล้วฮะ ถุงทองถุงทองแล้วครับติดกับดักครับตอนนี้ปาไปสามสิบเก้าวินาทีครับสี่สิบวินาทีแล้วฮะ ยังไง ยังไงอ้าวเขาเขาชิมแล้วเขากำลังไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้วฮะไปแล้วครับกำลังจะออกแล้วฮะกำลังจะออกแล้วฮะ ออกแล้วเรียบร้อยนะครับห้าสิบสามวินาทีนะครับนี่นะครับห้าสิบสามวินาทีกับเจ้าถุงทองของเรานะฮะและนะครับกระต่ายตัวสุดท้ายของเรานะครับก็คือเจ้าปุยเมฆนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของเราเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าปุยเมฆเนี่ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการลงจากเนินสีแดงนะฮะตอนนี้เราเซตเวลาเป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะฮะตรงกลางนะฮะตรงกลางนะฮะเดี๋ยวหาว่าโกงฮะไปเริ่มเอาละนะครับเจ้าปุยเมฆของเราลงไปบนเนินดินแล้วฮะตอนนี้นะครับ เจอกับดักอีกแล้วฮะโอ้โหผักบุ้งเรานั่นเองครับ ติดอยู่ที่เก้าวินาทีสิบวินาทีแล้วฮะตอนนี้ฮะยังไง ยังไงฮะเจ้าปุยเมฆก็เดินวนครับวนวน วนดมดม ดมครับโอ้โหตอนนี้ ก็คือไม่มีใครทำลายสถิติเฮงๆได้นะฮะคือเฮงๆกระต่ายชอบหนีเที่ยวนะฮะสี่หู <laughs> เร็วมากเก้าวินาทีฮะตอนนี้ปาไปสามสิบวินาทีครับ สามสิบห้าวินาทีนะฮะ สงสัยจะชอบเนินดิน ใช่ไหมก็จิ เอาละฮะเอาละฮะกำลังจะลงฮะ กำลังจะลงฮะ กำลังจะลงครับเจ้าปุยเมฆลงหรือเปล่าลงหรือเปล่า ลงหรือเปล่าสี่สิบเก้าวินาทีฮะ ห้าสิบสองวินาทีฮะห้าสิบสี่วินาทีฮะยังติดอยู่ครับยังติดอยู่ฮะ ห้าสิบหกวินาทีฮะ เอาละฮะหนึ่งนาที หนึ่งนาทีสองวินาทีครับยังติดอยู่ครับยังไม่ออกจากเส้นสีแดงฮะ กินหญ้ากินหญ้าอยู่ครับ หนึ่งนาทีเก้าวินาทีสิบวินาที เอาครับยังไงครับยังไงครับปุยเมฆ ปุยเมฆครับยังอยู่บนเนินดินฮะ ยังกินหญ้าอยู่ครับเอาไงครับเอาไงครับ เอาไงครับกลับขึ้นเนินดินต่อ เอาไง <laughs> เอาเอาไงฮะเอาไงฮะ
เอาอย่างนี้ไหมเอากระต่าย
สามสิบวินาที สามสิบวินาทีสามสิบสามวินาทีเอาไงเอาไง
เอาอย่างนี้ไหม เอากระต่ายแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเขาออกกันครับนี่ครับเขาเขาเป็นพี่ใหญ่สุดครับเขาจะลงเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เอายังไงฮะเอาไงฮะปุยเมฆ ปุยเมฆ ปุยเมฆครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้จะสองนาทีแล้วนะ เอาครับปุยเมฆเอาไงครับปุยเมฆเอาไงครับ ปุยเมฆก็ยังไม่รู้จะเอายังไงครับชอบเนินดินซะเหลือเกินสองนาทีนะฮะ ใกล้จะออกแล้วครับใกล้จะออกแล้ว ใกล้จะออกแล้วสองนาทีเจ็ดวินาทีครับ เจอผักบุ้งนะฮะอุปสรรคของเรานั่นเอง ยังไงยังไงใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับ เอาเอาเอายังไม่ออกจากเนินดินฮะ อ่า อ่าโอเคครับลงเนินแล้วครับใช้เวลาไปสองนาทียี่สิบแปดวินาทีนะครับสำหรับเจ้าปุยเมฆก็ใช้เวลาไปสองนาทีนะครับ ผู้ที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่เจ้าเฮงเฮงของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าเฮงเฮงมาเฉลิมฉลองก่อนนะครับคือผู้ชนะของเราเจ้าเฮงเฮงของเรานั่นเองนะ ครับกระต่าย
Shut your fucking face, Uncle Fucker.
สี่หูครับนี่นะครับ
You're a cocksucking ass licking Uncle Fucker.
นี่นะครับเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะ <laughs> เฮงเฮงนี่ฮะก็คือรางวัลสำหรับ ผู้ชนะนะครับเราจะปล่อยไว้สัก ห้านาทีนะครับโอเค หูได้ใหญ่มาก หูเขาไม่ยาวนะครับ หูเขาใหญ่ <laughs> โอ้โห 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 เร็วมากอะ เร็วมาก เร็วมาก ปราดเปรียวมากฮะ ชิมชิม โอ้โห เหมือนวิ่งอย่างเงี้ยแล้วป๊าป๊าจะตามจับทันไหมเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยนะ แชมป์แชมป์ของเรา เข้าไปในเรือนะฮะ เรือที่คว่ำอยู่นะฮะ เรียบร้อยเราจะเห็นไหมเนี่ย พ่อเฮงเฮงทำอะไรจะเห็นไหม ก๊อตจิจะขึ้นไปสิลูก เสียงดังอ่ะ เขาหลบหลบเลยเขากลัวเลย เข้าไปแล้วนะฮะ เข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือ มันออกมาได้ลูกฝั่งนั้นนะลูก ยุงก็เยอะออกมาเร็ว เร็วจริงๆเลย กินใบอะไรอ่ะ กินใบอะไรอ่ะ เป็นหญ้าเถานะฮะ ไม่ใช่ผักบุ้งอ่ะ เป็นหญ้าเถาอ่ะ เอาละฮะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วฮะ ใต้เรืออีกแล้วครับ โอ้โห มุดไปฝั่งนู้น <laughs> ไปไม่ได้มุดกลับมาอ่ะอ่ะ เอายังไงครับ เอายังไงครับ เอายังไงฮะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ เฮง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  แชมป์ของเรานะฮะ บ๊ายบายครับ เฮงเฮงครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย โอ้ บ๊ายบายครับ ไปไหนแล้วเฮงเฮงบ๊ายบายก่อนหรอก บ๊ายบาย